ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Pariwat เอง เราอยู่ใน map Funky Friday เช่นเคยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ย <laughs> ไม่มีใครสกอร์เกิน สองร้อย ล้านเลยนะ มีคนสกอร์หลักร้อยล้านก็มีอยู่แค่คนเดียวอะใจป๋าเปล่าเราอะเอาเปล่า พิมพ์อะไร เฮ้ย คุยกับผมอย่างกับรู้เรื่อง ทุกคนประเดิมเพลงอะไรดี แบนเนตไหมเนี่ยเพลงแบนของปองโกะต้องจัดแล้วแหละนี่ไงแล้วก็เอาด่านที่มันแบบสบายสบายตานะ คิว ที ไง Let's go
Three, two, one, go!
โอ้โหเอาเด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 อืมอันนี้ยังไม่ได้วอร์มเลยนะครับเนี่ยโอ้ไม่นะ ผมปรับเสียงอยู่เมื่อกี้ผมกดไม่ทัน เมื่อกี้เสียงเกมมันดังไป ถือว่าต่อให้ Let's go โอ้ตาไรอืมไม่ได้เล่นเพลงนี้นานมาก เพราะว่าไปติดเพลงใหม่มา Let's go เออ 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 ยังไม่พลาดแต่ผมยังไม่พลาด ผมยังไม่พลาด <laughs> อีกสามนาทีครับผม Let's go มาถึงก็ล่ำเพลงนานเลยไง โอ้ท่อนรัวไปไล อีกสองนาทีครับผม อ้าวกดพลาด มา พัดไหลพัดไหล อืม ตื้อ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  มา โอ้โน้ตรัวโน้ตรัว อีกสี่สิบกว่าวิ ตาดำ เอาลงมาแล้ว เออ โอ้ ไม่อยู่ได้อยู่ <laughs> ลืมกด <laughs> เออ คนดูมันมีเพลงใหม่ใช่ไหมของ Undertale อะผมจำได้อยู่ในหมวดหมู่ Undertale นะ มันเป็นเพลงของ Deltarune ปะ มันอยู่ไหนวะ นี่ไงคนดูประเดิมไง นี่ไงหกนาทีอะเพลงนี้ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อแขนของผม นี่ <laughs> Let's go โอ้ได้ของ Back Imposter รอดตัวไปเจ้าอะ มาเล่นอันนี้ก่อนก็ได้ ใครก็ไม่รู้ครับ สกอร์ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน มา ตึม อย่าไปกลัวครับทุกคน สู้สุดใจ เอาวะ มา ปึ๊บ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  โอ้ โอ้นึกว่าเออ เอ้ยผมยังไม่พลาดผมยังไม่พลาด อ่า ยังไม่พลาดเลย <laughs> มาทะลุมาแล้ว มา มาแล้ว พัดลัวเกยมาดิไม่ยอมไม่ยอม ก็ตาลายอยู่นะเนี่ย โอ้ เออกดได้เว้ย กดได้เว้ย let's go ต่อไปเพลงนี้ได้เวลาแล้วทุกคนฆ่า player ด้วยกัน แซมสกอร์ประมาณเจ็ดสิบหกล้าน นี่ผมเอาเพลงดุไปหรือเปล่า Alright I already
Three, two,
ได้เวลาแล้วแคลเซียม นี่ โอ้ยเพลงนี้เพลงนี้ผมเล่นไม่กี่ครั้งเองผมอาจจะกดพลาดเยอะมากนะคนดู นะ ถ้าผมกดพลาดเยอะไงก็ขอโทษด้วยละกันเนาะ ผมจะตั้งใจเล่นที่สุดเท่าที่ผมจะเล่นได้ อ่าลืมกดเบอร์ เอ๊ะเมื่อกี้ลืมกดนะขอโทษ แต่ผมยังมองไม่เห็นเลย เพลงของคาเมเลียยากมาก เหมือนเพลงโกดเลย เออ โอ้ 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 ไม่นะ อืม โอ้ <laughs> ตาลาย ผมตาลายมากเลยตอนเนี้ย เออ ไปเลย โอ้ อืม Let's go อ๋อไม่นะ มือบีไล เฮ้ยแต่แต่ตรงเนี้ยท่อนเนี้ยเพราะมาก เพราะซะงั้นครับคนดูท่อนเนี้ย มันมีเสียงร้องด้วยดิเสียงก็ร้อง ใกล้ยังใกล้ยัง โอ้ นี่ไง อีสัตว์ขนลุกเลย ได้ยินเสียงคนร้อง อ๋ออ๋อหลอนปุ่ม โอ้ เออ Let's go โอ้ โอ้ โอ้เจ็ดแสน ว้าว ตาลายบิไล
I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.